อยากได้ปางมากกว่า
อ๋อ
เพราะคนไทยทำให้ผมเจ็บใจ
ปลังไม่ชอบเหรอหรือว่าเขาไม่ชอบปลัง
ปลังชอบหลอก
ชอบหลอกหลอกว่าไงครับ
เพราะเราไม่มีตังค์เมื่อทิ้งเราไปไง
อ๋อ
คนบ้านเดียวกันนะคุยกันเข้าใจกว่า
จะดีกว่าใช่ไหมฮะ
มาฟังความคิดเห็นของชาวปรังว่าอยากได้คู่ครองเหมือนชาวปรังแบบเราหรือเปล่า กระผมได้มีโอกาส พาภรรยาผมมาร่วมงานบุญบวชลูกแก้วณเขตหนองแขม ซึ่งเราก็ได้พูดคุยกับชาวปรังโต๊ะข้างๆหลายโต๊ะเช่นกันครับ ผมมีความภูมิใจอย่างมากที่ภรรยาผมก็เป็นชาวปรังและสามารถซอและจายเหมือนกับเฉดเช่นพี่น้องปรังหมู่บ้านอื่นๆ
เป็นวันที่ของฟ้า วันจันทร์ของแท้ วันนี้เป็นวันที่ของฟ้า
แม่ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อ32
32มีครอบครัวหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ปัจจุบันสามีเป็นคนปลังหรือคนไทยครับ
ปลังค่ะคนเพค่ะ
ปลัง อ๋อถ้ามีโอกาสเลือกเนี่ยอยากจะได้คนไทยหรือคนปลังครับ
ก็ปลังนี่แหละค่ะดีแล้ว
โอ้โชคดีมากเลย
ค่ะ
จะมีลูกด้วยกันหรือยังครับ
ค่ะมีแล้วค่ะ
มีลูกกี่คนครับตอนนี้
3คน
และถ้ามีลูกออกมาเนี่ยถ้าเกิดเขาโตขึ้นมาอยากให้เขาได้คนปลังหรือคนไทยครับ
ก็ใจก็อยากจะให้ได้ปลังอะไรค่ะ
แต่สุดท้ายก็อยู่ที่เขาเลือก
ค่ะ
แต่ถ้าเราได้คนปลังเราก็จะสืบทอดประเพณีของคนปลังเราไว้เนาะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งเลยครับได้สามีคนปลังหรือคนไทยครับ
ปลังค่ะ
ปลังเนาะตรงนี้ได้ปลังหมู่บ้านอะไรครับ
บ้านกอนเพค่ะ
กอนเพเหมือนกันเหมือนเราเลยเนาะตรงนี้ก็ถ้ามีโอกาสเลือกอยากได้คนไทยหรือคนปลังครับ
ก็อยากได้คนปลังค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับที่ยังรักคนปลังนะอีกท่านละครับเป็นหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านกอนเพค่ะ
หมู่บ้านกอนเพตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ30
30เนาะตอนนี้ปัจจุบันมีสามีหรือยัง
มีแล้วค่ะ
เป็นชาวปลังหรือชาวไทยครับ
ชาวปลังค่ะ
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านกอนเพ
โอ้โหสุดยอดมีลูกด้วยกันหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีกี่คนครับ
2 คนค่ะ
2 คนผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย2 คนเลยแต่งั้นจะเอาสะใภ้ปลังหรือเป็นสะใภ้ไทยครับ
ก็อยากได้สะใภ้ปลังค่ะ
อ๋ออยากได้สะใภ้ปลังเหมือนกันนะอีกท่านหนึ่งแหละครับ
คนเพค่ะ
เป็นคนเพเหมือนกันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
31
31ปัจจุบันมีสามีหรือยัง
มีแล้วค่ะ
ได้สามีปลังหรือสามีไทยครับ
ปลังค่ะ
ปลังโอ้โห
สุภาพสตรีสีท่านนี้ภูมิใจอย่างมากที่ได้คู่ครองเป็นชาวปรังสำหรับพี่น้องกลุ่มที่ไม่ใช่ชาวปรังนั้นอย่างเช่นคุณสุรินทร์ได้มีโอกาสมากินอยู่กับพี่น้องชาวปรังมากกว่า10 ปีแล้ว
พี่สุรินทร์เป็นพี่น้องชาวไทยใช่ไหมครับ
จังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกอยู่กินกับพี่น้องชาวลัวปลังเนี่ยกี่ปีแล้วพี่
น่าจะ16 ปีแล้ว
16 ปีแล้ว ชื่นชอบคนปลังตรงไหนพี่โดยเฉพาะแฟนพี่อ่ะ
เขาขยัน
ขยันอ๋อ พี่สุรินทร์ วันนี้เห็นพี่น้องชาวลัวปลังเราเนี่ยชาวปลังก็มีหลายกลุ่มเนาะแต่วันนี้ว่าจะเป็นจุกรุยุงงอยก่อนต้อยมันแต๊กหรือสปะอย่างเงี้ยวันนี้เห็นอะไรเด่นพิเศษบ้างพี่
ก็เห็นประเพณีเขาการวัฒนธรรมของเขาการ หลายๆอย่างประเพณีใช่
หลายๆอย่าง
แต่ผมบอกว่าเขาเป็นชนเผ่าอะไรเงี้ย
แล้วทุกๆปีที่พี่ได้มีโอกาสไปกับแฟนพี่เนาะพี่คงได้มีโอกาสไปงานบวชของชาวปลังหมู่บ้านอื่น
ครับ
แล้วเคยคิดไหมว่าจะเกิดกับเรา
บางทีผมดีใจ
เคยคิดแล้ววันนี้รู้สึกยังไงพี่
ดีใจตื่นเต้น
ตื่นเต้น
จริงๆ แล้วยังมีลูกเขยชาวปลังและสะใภ้ชาวปลังที่หลงรักและชื่นชมขนบธรรมเนียมตลอดจนนิสัยใจคอความขยันหมั่นเพียรอดออมต่างๆของชาวปลังนั่นเอง
โอ้โหใส่ไปเลย5,000ป๋าใส่ไปเลย5,000ป๋า ไม่มีไม่เป็นไรโอนได้ ปลังเหมือนกันเหรอระหว่างภรรยาหมายถึงว่าครอบครัวเราอยากจะไปตั้งกับคนปลังเราจะดีหรือว่าคนไทยหรือว่าคน ภาคอื่นอันไหนดีกว่าครับชอบ
คนปลังดีกว่า
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าเราเป็นเชื้อชาติปลังเราก็ต้องอยู่กับปลัง
เหรอแล้วถ้าเกิดถ้าอย่างนั้นลูกสาวเราลูกชายเราถ้าเกิดเขามีครอบครัวแล้วถ้าเป็นไปได้แล้วจะให้เขาได้ใครดีครับ
เราก็อยากให้เขาได้ปลัง
ผู้หญิงหมู่บ้านอื่นหรือผู้หญิงคนไทยอย่างเงี้ยชอบผู้หญิงอะไรครับ ถ้าให้เลือก
ถ้าให้เลือกกันเหรอ
ครับ
ก็ ถ้าชอบ บ้านเดียวกัน
หมู่บ้านคนเดียวหมู่บ้านเดียวกัน
เพราะว่าภาษาก็เหมือนกัน
ต้องเป็นปลังด้วย
กลางด้วย
แล้วเราเป็นปลังหมู่บ้านอะไรครับ
เป็นคนต่อยคนต่อย
ก่อนต่อยอ่ะแล้วเมียเป็นคนไทยหรือคนดอย
เป็นคนดอย
คนดอยอ๋อเป็นคนปลังเหมือนกัน
ยงม้อย ใช่
ยุงม้อย
ใช่
ต่างหมู่บ้าน
ใช่
แต่ก็ยังดีที่ว่าเป็นปลังเหมือนกัน
ใช่
อ๋อลูกมีลูกด้วยกันหรือยังครับ
มีแล้ว
ก็โอ้ก็โชคดีมากเนาะแต่ถ้าลูกออกมาเนี่ยอยากให้ลูกได้คนปลังหรือคนไทย อันนี้ใครอ่ะ คนนี้ใครครับ
วันนี้
ญาติ
ใช่
อ๋อนึกว่าเมีย <laughs> แล้วขอโทษนะถ้าเกิดลูกออกมาเนี่ยอยากลูกเราโตมาเวลาเขาคบผู้หญิงก็ดีคบผู้ชายก็ดีอยากให้เขาเจอคนปลังหรือคนไทย
ตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาอ่ะเพราะใช่เพราะว่าบางทีเราจะไปบังคับเขาไม่ได้ไง
อ๋อตอนนั้นเราไม่รู้แล้วเราทำมาเต็มที่แล้ว อ๋อแต่ถ้าได้คนปลังก็ดีมันจะได้ต่อยอดคนปลังไปเรื่อยๆ
ก็คือประเพณี ก็จะเหมือนกันอะไรเงี้ยไง
อ๋ อ๋อครับขอบคุณมากครับ ถามน้องคนนี้นะฮะน้องคนนี้หุ่นแบบนี้นะฮะตัวสูงนะฮะซึ่งเขาก็เป็นชาวปลังเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาถามดูซิว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยัง น้องหลงใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ถามหน่อยตอนนี้มีครอบครัวหรือยัง
มีแล้วครับมีแล้ว
มีแล้วเหรอ
มีแล้วพี่
แล้วได้คนปลังหรือคนไทยอ่ะ
คนบ้านเดียวกันนี่แหละ
เป็นคนปลังเหมือนกัน
ครับคนละ
คอมพลีเหมือนกันนี่
ไม่เหมือนกัน
โอ้โชคดีจังเลยอ่ะ
ใช่พี่
อ๋อมีลูกหรือยังอ่ะ
มีลูกแล้วครับ
รอลูกกี่ขวบแล้ว
ลูกคนโต11 ขวบครับ
11 ขวบ
คนเล็ก9 ขวบ
9 ขวบ
ใช่
อ๋อแล้วถ้าลูกโตมาเนี่ยอยากให้เขาได้คนปลังหรือคนไทย
ก็อยากให้ได้คนฟังเหมือนกันเลย
อ๋อแต่สุดท้ายก็อยู่ที่เขา
แน่นอนอยู่แล้วพี่
เพราะว่าถ้าเกิดเขาได้คนปลังก็ดีตรงที่ว่ามันจะสืบทอดเชื้อสายของเราไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่พี่ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากคุณหลง
เข้าใจกันง่ายด้วย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ประเทศฝรั่งเลย
มีกิจกรรมเงี้ยดี อ๋อเป็นสปาเหรอ หน้าสปาหน้าตาอย่างนี้เหรอ เฮ้ยหล่อว่ะ ได้เมียที่ไหนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี แล้วถ้าให้เลือกเมียเนี่ยจะเอาเมีย ปลังหรือหมู่บ้านหรือว่าคนอะไร ปลังเรานี่แหละ จะเอาปลังเลยเหรอ เอาทำไมไม่เอาคนไทยหรือฝรั่งอ่ะ อ๋อไม่ชอบ ยังไงก็ชอบคุณปลังแต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้โอ้โหเป็นกำลังใจให้กับคุณพุทธด้วยนะครับ
ความรักนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่งชาวปรังจะหาความรักทั้งทีต้องมาตามงานบุญงานบวชงานแต่งของชาวปรัง จึงจะมีโอกาสเจอพี่น้องชาวปรังเหมือนกับตัวเขานะครับ
ปันสันโมเขาสันปันสังไฟตอนตังกาเลยหอไหนไอ้นังนั่นหลักใจกว่านี่ก็เลย ตอนแรกๆก็อยากได้บ้านตัวเอง
บ้านตัวเอง
ใช
ปัจจุบัน่ได้แฟนคนไทยหรือคนดอยครับ
คนไทย
อ๋อสามีคุณน้องเป็นคนที่ไหนครับ
คนไทย
คนไทยเนาะไม่ใช่คนปลังใช่ไหมคนไทยคนนี้ก็นิสัยดีอยู่ใช่ไหม
ก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสีย
เราก็อยากจะสืบ อ๋อข้อดีก็มีเหมือนกันอ๋อฝากถึงคนที่เขาอยากมีสามีหน่อยนะครับว่าคนไทยกับคนปลังนี่ต่างกันยังไง
เอาคนบ้านเดียวกันนะคุยกันเข้าใจกว่า
จะดีกว่าใช่ไหมฮะอ๋อขอบคุณคุณน้องคุณน้องชื่ออะไรครับ
ใช่ใช่ ชื่อสาย
เป็นยุงมอยเนาะ
ใช่
ขอบคุณครับ คอนตอยอ๋อแต่เป็นปลังเหมือนกันแต่คนละหมู่บ้าน
ใช่ ใช่
ทำไมถึงไม่เอาคอนต่อยด้วยกันพี่
คนต่อยเขาไม่ชอบเรา
คอนต่อยไม่ชอบเราคอนต่อยไม่ชอบเราหรือเราชอบยุงมอย
ใช่ มันก็อาจจะเป็นลักษณะของแบบเนี้ยนะ
แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนปลังเหมือนเราแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วลูกออกมาก็เป็นปลังแน่นอนแต่เป็นลูกครึ่ง
ใช่ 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 ใช่
อ๋อเราอินเตอร์ขอบคุณมากครับทั้ง3คนนะครับ
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาตามหาความรักแบบชาวปรังณงานบวชงานแต่งของชาวปรังทุกครั้งถ้ารู้จักเขานะครับ ผมคนหนึ่งก็เคยผิดหวังกับพี่น้องชาวปรางเช่นกับพี่น้องชาวปรางที่ผิดหวังกับความรักของตน ดังนั้นจะเป็นกลุ่มชาติไหนภาษาไหน ความรักก็ยังงดงามเสมอ หากเราไม่มองผลประโยชน์เหนือกว่าความรักของเราสองคนนะครับ
วันนี้นะฮะตอนมากับแฟนตอนกลับต้องกลับคนเดียวนะครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับบ๊ายบาย